นี่นะครับหลังจากเราถอดมาแล้วครับ ก็ต้องใช้ อะไรแคะออกให้หมดครับ แล้วก็ใช้ น้ำมันโซล่าหรือแฟบก็ได้ครับ อันนี้เราก็จะขูดออกแล้วก็จะใช้พวกแฟบพวกอะไรเข้าไปล้างให้ครับ นี่เป็นตัวที่แคะออกมาแล้วครับ นี่ครับยังเหลืออีกเยอะครับ นี่เป็นตัวที่แคะออกมาแล้วยังเหลืออยู่อีกด้านในครับ เดี๋ยวไล่แคะไปเรื่อยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ การล้างก็ไม่มีอะไรครับนี่ครับผงซักฟอก แล้วก็ถ้าใครมีน้ำมันแต่นี้ผมไม่ได้ใช้น้ำมันครับ มันค่อนข้างเหม็นครับ ก็ไม่ใช้ ใช้ผงซักฟอกแช่ไว้ครับ แล้วก็ค่อยล้าง
มันจะไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะมือแฟนผมล้างท่อร่วมไอดีมาแล้วพอดีผมให้เขาอัดวิดีโอให้ครับ ก็มือน่าจะไปจับโดนหน้าเลนกล้องครับทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก็ขอโทษทีด้วยนะครับ